ฟันกันฝ่ายนั้นก็ ใช้เวทีโลกในการทำให้ตัวเองดูดีนะ แล้วก็เหมือนกันกับ คดีกกอกนะ ในคดีกกอกไม่ว่าฝ่ายไหนสุดสุดท้ายคือเป็นคนดีทั้งนั้นเลยนะเอ่อดีกว่า ปกติด้วยซ้ำไปว่าดีกว่าปกตินะ คนที่สูญเสียก็โอ้โหโคตรดีเลยนะทำอะไรก็เหมือนกับต่อไปใครจะไปพูดไปจาด้วยก็จะหมอบกราบเข้าไปนะ จะสูงใหญ่สูงต่ำดำเขียวยังไงไม่รู้นะมาที่นั่นต้องเป็นเด็กหมดนะ เออเพราะต้องไปงอหมดนี่แล้วเราเคยเจอมันตั้งแต่นู่นเลยตั้งแต่สมัย ด็อกเตอร์ฟิตนู่นแหละเออ <laughs> โอ้โหคนรวยไปเลยร้อยล้านจะไปหาคนที่สูญเสียแค่นั้นเหมือนกับจะหมอบกราบเข้าไปเลยนะ แค่อยากคืออะไรกันแน่ยังไม่รู้นะ มันทำให้ผมเบื่อแล้วไม่อยากเข้าไปยุ่งมากเท่าไหร่ก็อย่างนี้แหละเราก็บอกเฉยๆหรอกว่าเราจะรอแล้วคือเราพูดอะไรผมก็พูดความจริงนะ เรารอไปฟังคำพิพากษานี้มันรอจริงๆผมจึงมาโพสต์มาพูดแล้วก็จะมาพูดเรื่องนั้นบ้างแต่ขอให้พูดมันหลายๆเรื่องแล้ววันนี้เนาะ สวัสดีคุณสิริประภานะครับ <laughs> มันลืมอีกแล้วนะคุณสิริประภา เอ่อคุณสิริประภา ชื่อชื่อที่คนซื้อนี่ชื่ออะไรนะยังยังไม่ได้เขียนสัญญาขอขออภัยนะ วันนี้จ้างเหมาเขาตัด สองวันนะไม้ไผ่ ก็ใหญ่มากเลยแต่แน่นอนคิดในทางที่ดีมองในทางที่ดีก็คือไปให้กำลังใจแต่ถ้าทำให้ไม่ดี ก็คือเดินไปแอคอาร์ไปถ่ายทำไปนั่นไปนี่ ผมไม่ทำนะแบบนั้นเพราะอะไร มันอยู่ในเงื่อนไขเดิม <laughs> ก็คือ อย่าทำให้กระแสเกิดเพราะอย่างนั้นเราไปเพื่อฟังคำพิพากษาเราก็จะไปฟังคำพิพากษาเราไม่ใช่ให้คนมาด่าเรามึงไปเกาะเขาไอ้งองไอ้นั่นไอ้นี่นี่ไม่ได้ฉะนั้นผม คือมันเสียเหลี่ยมอะนะถามว่าเป็นยังไงเกาะจริงไหมไม่รู้ถ้าเข้าไปก็อย่างน้อยคนดูเยอะกว่านี้นะเออใช่ไหมคนดูก็จะเยอะกว่านี้ แต่เราก็ไม่เลือกหรอกเอ่อธรรมดาก็ธรรมดาคนอยากฟังเราเขาก็ดูไม่มีปัญหาอะไรเราก็เพิ่มขึ้นจากคนดูธรรมดาก็ถือว่าเราขายของก็แล้วกันคนอื่นเขาขายมีดตัด นั่นตัดนี่เขายังขายเลยเราก็ขายที่ที่ก็ที่เราเนาะอืม เราก็ขายที่ขายไอเดียเขาจะว่าเราบ้าเนี่ยก็ช่างมัน ไอ้ทนายอุทัยบ้าหรือเปล่าพูดยังจะรวยตอนแก่อย่างนั้นนี้ผมไม่ได้บอกว่าเรารวยแบบนั้นนะผมกลัวว่าแก่มาเราเราเราจะไม่มีรายได้ที่ผมขายที่เพราะอะไรผมจะปลดหนี้ออกให้หมดผมจะไม่ติดหนี้คนเดี๋ยวนี้ยังติดหนี้ท่านประธานอยู่เลยถ้าผมขายไปขายมาคืนหนี้ก็หมดแต่ละคนแต่ละคน รอบก่อนที่เพื่อนช่วยแสนสองเนี่ยก็ได้คืนหนี้น้องไปสามหมื่น นะเออให้ดอกเบี้ยไปหกพันน้องก็ไม่เอาส่งกลับคืนมาเห็นตู้เย็นพี่สาวเขามันพังนะเพราะว่า <laughs> ให้ไปซื้อตู้เย็น ครั้งก่อนพี่เรียนให้ซื้อแล้วนะครั้งหนึ่งแต่ไม่ได้ซื้อใช้หมดแล้ว ก็เลยไปซื้อตู้เย็นก็บอกว่าแพงหน่อยก็เติมเงินเอาพอดีครับไปเลือกแบบแบบถูกนะห้าพันเก้า <laughs> กำไรอยู่กำไรหนึ่งร้อย เนี่ยก็อยู่อย่างนี้แหละครับผมก็แกะไปทีละอันตอนช่วงผมกลุ้มใจมากคือเป็นหนี้เขา เป็นหนี้เขาน้องก็ไปเอาเงิน ญาติเขามาญาติเขาก็เสียชีวิตอีกเอ้ามันก็กดทับเรามากสิ กดทับเรามากผมก็เลยว่าเอามันเป็นกับรถนี่แหละกูหาผ่อนรถ โชคดีที่มีรถก็อยากให้เขายึดไปเลย อืมที่ดินขายไปหน่อยก็ได้หรอกตอนเราตายก็เหลือสัก สอง <laughs> กว้างสองยาวเท่าไหร่นะ เหลือไม่มากก็ได้ เหลือยังไงก็ถือว่าเหลือเอ่อบางคนว่าไม่เอาไว้ให้ลูกเลยผมไม่ได้ขายหมดนะ สิบไร่เก้าไร่สิบไร่ผมขายไปนี่มัน อาจจะเหลือสองสามไร่ก็ได้ก็ให้ลูกเท่านั้นแหละ ถ้าสองสามไร่มีรีสอร์ทสักสิบหลังมันก็ดีกว่าสิบไร่ทำนานะใช่ไหมอืม แล้วก็โครงการแบบนี้ใครจะกล้าถมคลองล่ะคุณซื้อกับผม คนมาพักรีสอร์ทคุณเพราะเขาได้นอนในคลองดูปลา คุณว่าว่าทนายอุทัยตายแล้วผมถมถมคลองดีกว่า ไม่น้ำไหลไปที่อื่น <laughs> คุณจะบ้าอย่างนั้นเหรอพอมีที่ดินหมดคนไม่มาเที่ยวนะเออคิดอย่างนั้น เอ๊ะมีคนคุยอะไรกับเราไหมเนี่ยหรือเราพูดไปคนเดียวเดี๋ยวนะดูกัน ไม่มีคนคุยเลยอ้าวหลับกันหมดเหรอท่านประธานไปไหนละท่านประธาน เออ ตามหัวข้อก็คือจะไปนะเออประมาณนั้นแหละส่วนเรื่องอื่นนี่ เอ่อ บางคนมองว่าผมชอบสอนก็แล้วแต่คนคิดนะ แต่ถ้าผมคิดผม ผมคิดก็คือผมสอนนั่นแหละอืมผมสอน ทุกคนมันคิดไม่เหมือนกัน เหมือนกับคนที่มาชวนผมซื้อหวยนั่นแหละจะรวยแล้วนะวันที่สิบหกซื้อหวยผมบอกว่าผมไม่ซื้อเพราะต่อให้ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ไม่ใช่คนรวยครับเขาเรียกคนมีเงินครับแป๊บเดียวก็หมด เออผมไม่ซื้อหวยผมไม่เล่นการพนันเพราะอะไร ก็อยากให้ลูกๆเอาตัวอย่างไง <laughs> การเล่นพนันบอกว่าลูกอย่ากินเหล้าเล่นการพนันแต่พ่อมันซื้อเลขทุกวันเลย ลูกมันจะโอเคไหมมันไม่ไม่โอเคแล้วทำไมไปบอกลูกอ่ะอย่าเล่นการพนัน อย่าหัดเล่นการพนันนะลูกหมดเนื้อหมดตัวพอลูกเล่นบอลเล่นนั้นเล่นนี้จะผูกคอตายฆ่าตัวตายมันเกิดมาจากใครครับมันเกิดมาจากเรานี่แหละ เออพอเขาโพสต์เรื่องหวยเรื่องอะไรดีใจจะตายเออเฮ้ยตัวไหนหวยลาวเหรอหวยนั่นหวยนี่เหรอดูกันคึกคืน แล้วไปสอนลูกทีนี้ มันก็ไม่ต่างกับครูที่กินเหล้านะให้เด็กมาเสิร์ฟ เอ่อเหล้าให้ด้วยวันนั่นวันนี้วันต้อนรับอกกสบ้างอะไรนี่ให้เด็กมาผมก็ตำหนิอยู่นะทำไมถ้าทำรีสอร์ทจริงๆได้ประมาณสามสิบสี่สิบหลังลอยน้ำนี่ ถ้าทำคนเดียวมันมันเยอะแล้ว บังเอิญคิดหาวิธีได้ว่าแบ่งเพื่อนทำดีกว่าเพราะที่ไม่มีปัญญาทำคอยดูนี่คือบทที่สองในการพิสูจน์นะครับ เอ่อมันก็จะเดินก้าวไปเรื่อยๆเราก็ดูผมไปเรื่อยๆว่าเออทนายอุทัยคิดบ้าๆอย่างนี้มีคนบ้ากับแกไหมอืม หลายคนว่าโอ้ยอยู่กลางป่าใครจะไปซื้อ ซื้อเสร็จ ถนนสาธารณะไม่มีนะติดถนนโครงการนะเป็นที่ตาบอดนะใครจะซื้อเห็นไหม มันมีเยอะแต่สุดท้ายก็มีคนซื้อ อาจจะซื้อเพราะว่าเห็นใจ เหมือนเพื่อนที่อยู่ฮ่องกง เห็นใจสงสารซื้อสี่แสนสองเออ คนก็คงว่านานแหละเออแต่ว่าถ้าวันหนึ่งพิสูจน์ได้ว่าเธอซื้อสี่แสนสองสามงานของฉันนี่นะอืม ทำโรงแรมได้สักทำรีสอร์ทได้สี่ห้าหลัง ทำที่กางเต็นท์ทำคาเฟ่คาเฟ่ได้ในพื้นที่เดียวกัน เออคุณมีกำไรเดือนละหมื่นสองหมื่น คุณก็จะรู้ว่าเออเพื่อนชวนนี่ถูกต้องแล้วเพราะว่าเขาก็แก่นะเขาไม่ได้ไม่แก่นะเกิดหลังผมแค่สามปีอีกน้อยกลายเป็นคนแก่หมด เราก็อยากได้สิ่งที่มันเป็นนี่แม้แต่ผมเคยบอกหลายครั้งแล้วว่าสิ่งปลูกสร้างมันไม่ดีหรอกหลายปีไปมันก็เก่าแต่มันจำเป็นต้องทำตัวโรงแรมนี่มันจำเป็นต้องทำนะครับตัวรีสอร์ทนี่เพราะเราจะแลกเงินจากจุดนี้ เราก็จะหาจุดคุ้มทุนของมันเช่นกระท่อม สองหมื่นสองพัน ไปลงยูเฟซบุ๊กอ่ามีแต่คนไม่เห็นด้วยนะครับ เออเดี๋ยวก็พังเดี๋ยวก็พัง ถ้าเราบอกว่ามันอยู่ได้สองปี พัง มันก็กำไรแล้วครับ <laughs> เช่าวันละสามร้อยเออถ้ามาทุกวันมีคนเต็มตลอด มันก็ได้เท่าไหร่ล่ะมันก็ได้เก้าพันเดือนหนึ่ง สามเดือนมันก็คุ้มทุนแล้วครับมันจะพังสองปีได้กำไรไหมล่ะก็ได้กำไรเห็นไหมก็ซื้อใหม่มา